คนวันนี้เรา
ปิดปากแล้วก็
เพิ่งไปออกกำลังกายเสร็จมานะคะ ไปกับน้องพอสน้องพันแล้วก็ตัวเราแล้วก็คุณแม่นะคะ
ปูด
แล้วก็ไปกับคุณยายกับ พีทด้วยนะคะก็พีทด้วยนะคะ แต่ตอนนี้เขานั่งรถเครื่องไปนะคะรถเครื่องไม่พอเราก็เลยต้องเดินกลับบ้านนะคะ อยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง
แล้วดูดาวบนท้องฟ้า
นั่นไงที่ให้เดินโอ้โห ทุกคนดาวบนท้องฟ้า เห็นไหมโคตรสวยเลย
แล้วก็แถมยังมีเมฆที่คล้ายนกด้วยอ่ะ
ถ้าทุกคนได้มาเห็นจริงๆเนี่ยคืออันนี้ถ่ายในกล้องใช่ไหมคะทุกคนมันก็อาจจะเห็นไม่ชัดมาก แต่ถ้าทุกคนได้มาเห็นแบบจริงๆเนี่ยโอ้โหคือดาวเต็มฟ้ามากเลยใช่ไหมพอด
ฟ้าแลบ ใช่เมื่อกี้ฟ้าแลบ2 ครั้งแล้วแหละ
หลายครั้งแล้วนะคะทุกคน
ตอนเดินกลับมาเห็นตั้ง2 ครั้งแล้วน่ะ
ใช่
เจ้าของต้องติดกล้องเอง ตากล้อง
ใกล้ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน
ฟ้าแลบอีกแล้ว ตอนนี้เราก็ถึงร้านอะไรเนี่ย
ร้านบะหมี่
ร้านบะหมี่ มีแต่ไข่ปลา
ใกล้ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน อีกไม่กี่นาทีเองไม่ถึง5 นาทีเลย
ที่มันมีบันไดใช่ไหม โอ้ฟ้าแลบ4 รอบแล้วเนี่ย
เสร็จแล้วเราเหรอ
ใช่เมื่อกี้ก็แลบตอนเดินจะเดินมาถึงเนี่ยและตอนนี้ก็แลบไปอีกทีแล้วอ่ะ
เดี๋ยวข้ามถนนนะคะทุกคน อาจจะแวะมองซ้ายมองขวาฮะ มองซ้ายมองขวา
เดินตรงขึ้นไป
เดี๋ยวไปข้ามที่หน้าบ้านเลยนะ ใกล้ถึงแล้วทุกคนนั่นไงอยู่ข้างๆเซเว่นนะบอก นั่นไงเห็นหัวโผล่มาคนนั้นคือพีนนะคะทุกคน
ตอนนี้เรา
เดี๋ยวเลย นี่ไง คนนี้คือพีนนะคะทุกคน โอเค
ที่หน้าตาหล่อเท่
ถึงบ้านแล
แต่นิ้สัยแย่
ว บ๊ายบายนะคะทุกคนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ